นี่ถ้าปีนได้ปีนเลย
ถ้าปีนได้ก็ น่าจะทำการปีนครับผม
ก็นั้นเลย
ระวังโรมือยี่โอ้ไม่ใช่ครับ ระวังโรมือติ้มครับผม น้ำเปล่าดูนี่ครับจะมีความหอมหวานและก็ซ่า คือมันเป็นน้ำผลไม้ที่ราที่รส ครับ
กล้องเลย
พี่น้องกับวักครับผม พี่น้องกับวัก
กล้องเลย
โกเม็ดเป็นมิตรูครับไม่ใช่เชฟ มิตรูครับผม ครับ ควับ ควับควับ น้องกันตั้มมือเลยอย่า น่าปกินโกเม็ดเลย
ติดกล้วยเลย
ที่กล้วยเดียว
ให้กี่ว่ากระโยมใช่ไหม
ไอ้เรื่องของกันตั้มมา
ไม่ด่านี่ครับ
เราเปล่าอ้นเปล่าเดี๋ยวนัดตำน้ำโก้ครับถึงกับพูดเปล่าออกน้อยๆถึงกับทำเอาวัตถุดิบของเราเนี่ยโปะไปครับอร่อยดีมันจะได้ความมันเพิ่ม มีความหอมครับท่านผู้ชม ข้าวกันนะ กับ ข้าวทั้งนี้ สุดยอดเลย จมเมนูนี้ครับก็เรียกเมนูน้ำชุบพรกหรือว่าน้ำชุบกะลาเป็นเมนูท้องถิ่น เป็นเมนูตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แต่ก็ทำกันเทือบ ตอดเทือบต่อกันมามากแล้วก็นั่นแหละครับ อย่างยาวนาน ติดตามเลยครับท่านผู้ชม ติดตามครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการสยามเมืองยิ้มSiamSmile ครับท่านผู้ชมครับวันนี้โกมิตอยู่ที่ บ้านปอบ้านในกับอยู่ที่โลซีมนครับผมพอดีวันนี้ก็ตั้มกับข้าวปอกับข้าวแม่เราครับ ก็เป็นเมนูบ้านๆเมนูที่หาได้ในครัวเรือนครับ วัตถุดิบอะไรเพิ่มเติมก็คือนี่ครับผม เพิ่มเติมคือก็เรียกว่าใบตำมั่งครับถ้าร่างกังไปเอาทีปีครับผมช่วงนี้ร่างกังเริ่มเป็นแล้วพี่ น้ำไม่เคยครับโอเคครับเดี๋ยวแนะนำ เครื่องปรุงก็มีครับผมท่านผู้ชม ก็มีก็เรียกว่าน้ำบึ้งเวนครับผม น้ำบึ้งเวนหรือว่าน้ำบึ้งเวนครับผมนี่คือหัวหอม หัวเทียม ดีปีแห้งดีปีสดแล้วก็ติกัดไม่ได้ก็เรียกว่า สั้นกุ้งหรือว่ากุ้งแห้งครับแล้วติกัดไม่ได้อย่างครับท่านผู้ชม ก็นี่ก็เรียกว่ากระปิหรือเคยครับ เลือกใจเคยแต่ระยะมึงยิ้มกับวันนี้ครับใส่ปลอกมาเลย วันนี้ทำเมนูเตียวโบราณครับเดี๋ยวอยากให้ท่านผู้ชมติดตามมันยาวๆเลยครับอันนี้ปลาเตีย่างมาเลยครับผมใช่ปลาได้ก็ได้ครับครับ เมนูวันนี้ภูมิใจตัวนี้กับท่านผู้ชมก็เรียกว่าเมนูน้ำชุบกะลา หรือว่าน้ำชุบพรกภาษาบ้านเราก็เรียกน้ำชุบพรก เดี๋ยวทำไปเลยเมนูง่ายๆครับผมเพิ่มเติมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม คือใบตำมั่งครับผม จนรังกังกับไปโอทีพีเหมือนเดิมครับไปตอกให้เลยไปตอกให้เลยตรงนี้ รสชาติใบตำมั่งคือลักษณะรสชาติของใบตำมั่งคือไก่ ไก่ แมงดาครับผม ไก่แมงดาหน้าครับท่านผู้ชมมากันครบเลย ไก่แมงดาหน้า รสชาติหอมหวน รันจวนหัวใจเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตาม วิธีการทำว่าทำแบบไหน แล้วรับรองว่าร้อยแน่ครับวันเย็นนี้แม่ก็มาท่านผู้ชมครับ ได้ ก็เรียกว่าเปิบกับข้าวร้อนๆสุดยอดนัดครับผม กินกับข้าวรังยศกดไม่ตันครับผม ติดตามเลยครับท่านผู้ชม ติดตามครับ ครับโอเคครับท่านผู้ชม เราเลือก จ่ายใบเดี๋ยวลัดครับผม
หยอดมันเลย
หยอดมันเลย
หยอดมันเลย นี่ถ้าปีนได้ปีนเลย
ถ้าเปลี่ยนได้ก็ น่าจะทำการปีนครับผม
ก็นั่นเลย
ราดมาตีหนึ่ง ความร้อยมาตีร่องแต่ก็โกมิดคือมาปลอมกันเลยครับ ได้ตังร้อยได้ตังความสะอาดครับ คือมาตึงปลอมกันเลยครับผม
ล้างก่อน
ครับหลังทำความสะอาดครับ เด็ดใบครับท่านผู้ชม อันนี้เปลี่ยนใบกันก้าวรู้กับเอิญการเปลี่ยนใบครับ
เตรียมไป
เปลี่ยนใบ เอาไปต้มต่อแล้วเอาไม่ใช่ครับเอาไปร่อยเอาไปร่อย
ไปต่อทั้งยาง
ร่อยตึงต้ม
หอมอย่างกูนี่น้องกันเย็นตรงนี้ก็
อ๋อได้กลิ่นใช่ไหมครับจะได้กลิ่นเลยครับเพราะมันจะมีความหอม อันนี้แต่วัยรุ่นชอบครับผม ถ้าวัยรุ่นกินกันวัยรุ่นจะชอบ
อันนี้ร่อยนะครับไม่ใช่ยี่
เอาไม่ใช่ยี่ครับปกติก็ยี่ครับ ยี่ก็ไม่ใจดูเรื่องของมันนี่
ใกล้ๆกันนะ
ไม่มีความรู้เลยเรื่องมันนี่ ซอยจุซอยจุ
ใช่จุ
เดี๋ยวซ้อนครับผม ซ้อนกันแล้วก็ ซอยเลย ไม่กรีด ทดลองไปใส่น้ำโก๊กเลยหรือมั้งครับ เดี๋ยวเพื่อได้รสจัดไหมกันมั้ง
น่าได้ตุ่มเลย
ไม่เลยเพื่อได้รสจัดไหมกันเดี๋ยวจะเลื่อนอ่านกันมั้งครับ ก็มีไปพบเลยอยู่ในป่าไปทั้งมาวัยรุ่นน้องนี่ วัยรุ่นสมัยก่อนอยู่โกเมนก็อยู่บนก็อยู่กลางนู้น วัยรุ่นไม่ก็อยู่ใจกลองริมกลอง
หลักธรรมชาติ
อ๋อหลักธรรมชาติ เข้าใจปะนั่นเข้าใจว่าปันปือโกเมนใจรู้ว่ามันนี่
ธรรมชาติธรรมชาติคนอยากเข้าไปในป่า นี่ก็ว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อก็ไว้กันนะอ๋อหยิกยุ่งหยิกยุ่ง หยิกยุ่งหยิกยุ่ง
เกี่ยวมาเต็มได้แล้ว
ครับผม มือติ้ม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 มาปลอมมือติ้มปลอมไหม ให้ พี่ไก่ทิมครับผมทิมเลย ครับ ระวังโรมือยี่โอ้ไม่ใช่ครับ ระวังโรมือติ้มครับผม ผมนึกถึงแต่แบบยี่แบบนั้น
ได้ไหม
ไอ้ยาสุดยอด กินนึงก็ว่ามันคือกับ
หอมไหมน้ำปลาเนี่ย หอมหวาน นอน
น้ำเปล่าดูนี่ครับจะมีความหอม หวานและก็ซ่า คือมันเป็นน้ำผลไม้ที่ราที่รส ครับ
กล้องเลย
พี่น้องกับวักครับผม พี่น้องกับวัก
กล้องเลย
ครับ นี่คือน้ำดื่มที่ พระเจ้าประทานมาปลอกกล้วยเลยครับผม ครับโอเคครับได้เลยครับ ปลอม
นี่นะ
ครับ อันนี้ปักไว้ก่อน สั้นกุ้งครับ
ตั้งกง
ทิมสั้นกุ้ง
อันนี้ทิมก่อนนะ
ทิมก่อนครับ
ทิมก่อนว่าเตรียมมันดีๆนะ
ทิมก่อนให้มันฟูอันนี้เจน้ำครับ เจน้ำตั้งครับให้มันโป่งถึงจะทิมโอเคครับ เอาไปทิมนะ เดี๋ยวก็เป็น ทิมออกรองนะครับผมอ๋อเดี๋ยวได้ไปไกลเหรอ เอาไปไกล ครับเหมือนเดิม กุ้งเองปลอมกับท่านผู้ชม ทำไมร้อยผืนนะครับกองร้อยผืนเลยก็ไปดิ
นี่พร้อมเลยเอามากองไว้วันนี้ก่อนนะ
ครับ กองไปนี่ครับ
ทิมอะไรต่อนะ
ด้านนี้ครับ ด้านนี้คราวนี้
ครับ
เราจะ ทิมปีกเองกันไปก่อน
ที่ยัง
ครับ ถึงบีบีเองกับบีบีดัดผสมครับ
ครับ
ไม่เบ็ดครับผม รับประกัน
ครับ
กระเทียมครับท่านผู้ชม
กระเทียม
ถ้าดีได้กระเทียมเหล็กกันทุกหยด
หอม
หอมครับผม หอมก็ได้เยอะๆอันนี้ น้ำผึ้งเวนครับท่านผู้ชม
เพิ่งเวน
น้ำผึ้งเวนน้ำผึ้งเวน ไม่ต้องหมัก ครับถ้าใส่หมักไม่ร้อย
ว่านเดี๋ยวติดว่านล่ะ
ครับเดี๋ยว
แล้วแต่ครับ
โรมิดอย่าติมิด โอเคครับได้แล้ว
ยำแม่
หมอกเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
มันเดือ
ตามคอนเซ็ปต์นะ
ครับผม ใช่ครับ ตามคนเล็บครับผมคือโกมิดไม่ทำอะไร เข้าใจ อันนี้ปลาก็ยางนะคิดกับท่านผู้ชม ยางให้เปิดทุกน้อยๆ
เป็นปลาเลย แต่ปลาอะไรบ้าง
ปลาได้ก็ได้ครับ ใจได้หมดเลยเอาปลาเลือกแต่ว่าปลาแต่ว่า ก็เรียกว่าเลือกเอากลางออกครับ อย่ามีกลาง โอเค
กลางหน่อยนะ
ครับไอ้มีกลางหน่อยครับผมใช้ปลาตู้ก็ได้ถ้าปลาตู้นี้จะมันร้อย ถ้ามาเลือกปลาที่มันได้อย่างดีครับ แกะเนื้อปลาก่อนวะ
ครับกู
ถ้าได้ปลาที่มันอย่างดีครับท่านผู้ชมเลือกปลาที่มันครับผม
มันนะ
อันนี้ก็ยำกับเป็นเมนูโบราณเมนูเราไม่ก่อนอันนี้กูเม็ดล้างมือเลยนะครับนะ
ครับครับ
ล้างมือเลย ล้างมือเรียบร้อยแล้วเลือกแค่โปรตีนเนื้ออย่างเดียว กลางไม่ต้องใส่เข้าไป เราจะใส่กลางเดี๋ยวมันจะกลางครับผม ถ้าได้ปลาจอนก็ได้กับปลาจอนก็ได้ปลาดุกก็ได้
ชนก็ได้นะ
คือปลาได้ก็ได้ครับเอาเฉพาะเนื้อครับ แต่ว่าถ้าได้ปลาตู้มันไว้ ถ้าได้ปลาเต็มมันอย่างรสเดียว
มีไหมคนแต่แม่งดา
มีครับมีครับ
ไปตั้งหลักนั้น
ต้นหมัก ตันใจเป๋ ตันใจจะเป๋
พูดปลานี้ยัง
ครับ <laughs> ต้นไม้ไว้ให้กินก่อนว่านะ พวกเก่าโดนๆกับปั้นเลยเนี่ย เอาเนี่ย เอาเลย
ได้ติดไม่ได้
กิน ไม่มีกลาง โอเค
อะไรเหรอนี่
ปลาเล่ครับผม
ตะเล่
ครับปลาตะเล่ ครับ
ปลาตู้อะไร
ปลากลางเดียว
อ๋อ
ยังอยู่กลางเดียวครับ
ครั้งเดียวได้ตายไปเลยอย่างเสีย
อันนั้นตายได้เร็ว
อ่าฮ่าฮ่า
อืม
อืม เฮ้ยจังเดียว
ครับผม
เออจัง
ปลาได้ปะได้ครับทำน้ำจิ้มมิดไหม
ได้แล้ว
พอไปจำสวน
ครับ
นี่ต้องจะจิ้มน้ำจิ้ม
ไปทำสวนครับท่านผู้ชม
อืม
จะจิ้มน้ำจิ้มเรียบร้อยใช่
เอา
โอ้สาวัน
ไปวัดเลยครับ
ครับ
ครับโอเคครับท่านผู้ชม
ครับผม ฮ่า
ใส่จานกุ้งกันไปเลยครับ ใส่จานกุ้ง
โอเค
จะใส่
ใบตำ
ใบตำมังที่ตำมาแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาครับท่านผู้ชม เลือกกลางออกไปดี ตามด้วยเนื้อปลา เดี๋ยวจะคัดไม่ได้ครับท่านผู้ชม กระปิ
ปี
ใส่เยอะๆเลยเพราะไม่มีความเค็ม
อืม
ครับ เมนูนี้จะออกเค็ม หวานมันครับผม
หอมนะ
แล้วก็มีความหอม น้องกันติมมั้งครับเพราะว่าเอ็นดูปีกายเหนื่อยแล้วครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับ
มันเดิมครับ
ครับ ครับ
ครับ
<laughs> พอดี
โอ้ ครับ
ไม่รู้
ตะวันนะ
<laughs> ตามวันเลยครับ
ปีกายจับติ้มนั่งเหรอ
เอ้ยจบจำ เย็นกันไม่ได้ โกรธ โกรธเลยใช่ไหม
วิธีการครับ
ครับผม
เดี๋ยวแต่วิธีการนี้ครับปลา
ละ อ๋อ ละน้ำละน้ำ ง่าย
ให้ ก็อาจจะว่า ชาที่กระบวนการ ทำครับนะ
ๆครับผม
ช่วงกระบวนการทำอาจจะช้าสักนิด คือกระบวนการเตรียมนะครับผม แต่ก็ไม่อยากกับเมนูอร่อยๆอยากจะกินอาหารอร่อยต้องใจเย็นๆ ครับผม
ครับน้ำ
วิธีการครับผม จะ เพื่อให้ ตัวเขา วัตถุดิบของเราอยู่ตัวครับผมให้พอมัดก็เดี๋ยว ไม่ต้องให้เปียกมากแต่ให้พอมัด
ยาก
ครับ
ผมไม่ต้องหน้ามากแล้วบาง
ประมาณ
ๆคือ คิดเส้นนะประมาณ
ประมาณ เส้นหนึ่งได้ป่ะเนาะ
เส้นมา
ประมาณเส้น ครับกับพอดีกับได้เส้นหลอก จัด เส้นหลอกแบบประมาณนึง สบายสบายชิวๆก็กำเดี๋ยว
ก็เก็บก็เก็บ
ก็เก็บรายการกินได้ร้อยกินได้เลยครับ
ก็เก็บก็เก็บ
เดี๋ยวก็ป้าไปทำให้ชมในรายการกินได้ร้อยกินได้เลยมั้งครับ การหน้าตั้นนะวะนะหลายๆคนช่วยกัน ปีมั่งลุงกว้างมั่ง ปีรีตัวมั่งแล้วก็ ปีคนนกออกมั่งครับรวมเหมือนนะครับมาเรียกคน นะครับมาแป๊บเดียวเสร็จครับ
เกลือเลยนี่ครับ
นี่ครับ
<laughs>
น้องกันตั้มมาเมื่อไหร่อย่าน้ำปลากินก็ไม่เล่นเลย
ติดกล้วยเลย
ที่ก็ได้เดียว
ไม่เกี่ยวกับกระโยงใช่ไหม
ไอ้เรื่องของการตั้มมาเนี่ย
ไม่ถามนี่ครับ
เฮีย
ไม่รู้มันจะใช้ได้จริงไหม
พวกเหมือนหัวหน้าแบบเราเนี่ยตรงนี้ เป็นไงครับ ตามนี้เลย นี่กระยุงกระยัง ครับใช้ได้ครับผม
อะไรโยง
ครับ ใช้ได้ใช้ได้เราตั้งให้ทองคนกันเด็กถึงพอว่าเนื้ออยู่ปุ๊บแต่เดี๋ยวเราปลาน้ำน้อยๆ ถึงก็ค่อยคว่ำหน่อยเดี๋ยวครับ
อืมความ
ครับคว่ำครับคว่ำ อยู่ประมาณนั้นค่อยอ่อนๆครับท่านผู้ชม ค่อยอ่อนๆค่อยอ่อนๆเมนูนี้เปิดลูกกระปาบครับ เน้นก็เรียกว่าธรรมชาติล้วนๆ ครับผม เดินทางกันต่อสู่บ้านในล้อมครับท่านผู้ชม ข้างหน้านู้นก็เป็นบรรยากาศของทุ่งนาครับ บ้านในล้อมเป็นไรนาส่วนผสม ก็ตั้งใจเอาไว้ว่า อาจจะขุดสระเล็กๆไว้สักลูก ปลูกมะพร้าว ปลูกยางพาราเล็กน้อย ปลูกไผ่ ปลูกมะละกอปลูกพริกปลูกบีปลี ปลูกต้นไม้ที่ว่าโตไว้แล้วก็ปลูก ต้นไม้ที่ว่าสามารถเอามากินได้ก่อนก็ วางเป็น แบบผสมผสานก็เรียกว่า ปลูกพืชรวมยาง ไม่ได้เน้นยางมากับ ก็ รายหนึ่งโกมิดก็จะปลูกประมาณ รายละที่10ต้นครับได้ปลูก อย่างอื่นมั่งก็ได้เลี้ยงปลาไว้ในสระมั่งครับท่านผู้ชมก็เป็นวิธีทิ้นพยายาม ที่จะ รื้อฟื้นสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ก็ทำกันมาสมัยโบราณ เพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์เหมือนสมัยก่อนครับ อันนี้คือ ก็เรียกว่าบ้านในลมครับสมัยอดีตคือ ตอนโควิดเล็กๆก็เรียกว่าบ้านในลม กลางนานวลก็เป็นเขาจังล้น พบลูกว่าเขาแล้ว นายางนัด ตัวนี้นายางครับ ตัวนี้ไม่กล้ากอกยางครับ ตัวนี้ย้อนยางมัน ยางเน่ครับ ยางเน่ยางเน่ยางเน่ ครับ ยางกับยางชั่วยางกับ ก่อนเข้าสู่บ้านในลมก็จะพบบ้านปีประดิษฐ์ก่อนครับ ส่วนข้างหน้านี้เป็นบรรยากาศ ของบ้านในลม ตัวนี้ก็จะบ้านในลม ครับไปอยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านน้องยาปลองครับผม ก็เรียกว่าบ้านในล้อมครับสมัยก่อนคือจะเป็นป่าหลอมไม่เลยนะครับ เขาเรียกในล้อมตรงนี้คือ เอาวัตถุดิบมาย่างตีในล้อมโต๊ะครับ
อะไรเนี่ย
<laughs> วัตถุดิบครับผม <laughs> ครับ
ไปอย่างต่อ
โอเคครับ
ปลาไหม
เอาปลูกปลาไหมครับผมสวัสดีกับปุ๊กปีแล้ว
ปลูกใหม่รวมยาง
สวัสดีครับ
ปลูกใหม่รวมยางก็จะ
อ๋อลูกไม้รวมกับยาง
ซึ่งเพิ่มเกษตรกร
ครับ
อยากรักษาป่า
อ๋อครับครับ
แต่ตอนนี้แต่เด็กโลกกันแต่ยางนี่ก็ปลูกรวมยางกันมั้ง
อ๋อ
จะได้ไล่ซิงก็ได้กินมั้งก็ได้กินของกอง
ไอ้ยาปาน
ก็ได้ตัดยาง
ครับ อันนี้ติดดีเดิมกับทำไม จะทำไมนะ <laughs>
กินไม่จำมัน
จำน้ำเหรอ นี่ว่าน้ำมันเราต้องน้ำน้อยครับได้ย้ำมาไหม <laughs>
นี่ลำเรือเป้าไอ้เนี่ย
กับ ไอเด็กหลายเล่ม นี่ ได้ด้วยมั้ง ได้ด้วยมั้ง ไปไหนเนี่ย
ส่วนปีนี้ไปน่านกับวิทย์
ไปอันไหน
บัลลังก์
โอ้ ถ้าไปอัน เรายังยึดเลยหรอวะ เป็นไงบ้างลูก
เนี่ยสิพอจะไม่ลุกนะ
<laughs> ครับโอเคครับท่านผู้ชม อย่า ได้พ้นเลยครับ คุยตีหนูไม่โป้เลยใช่ครับ เลยมาตีในลม ได้พ้นได้พ้น น้ำจุบพรกมันต้องเปิบครับผมเปิบเปิบ เดี๋ยว ท่านผู้ชมครับว่าน้องๆหนูๆจำมาเลยครับคุณน้องคุณหนูคุณลูกคุณหลานต่างหลายครับเวลาทำกับข้าวได้แล้วก็ แบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ก่อน เดี๋ยวลุงโกมิต จัดให้คุณพ่อคุณแม่แล้ว
ครับ
หนึ่งปลอกหนึ่งปลอก
มันปลง
ถึงอันนี้ก็สามปลอกเดี๋ยวก็แบ่งให้ปีวิริตหนึ่งปลอก
ครับ
ถึงก็โกมิตจะจัดไป ปลอกนี้แล้วนะเดี๋ยวกินกันอะไรก่อนแต่เดี๋ยว ครับเปิบกับท่านผู้ชม เมนูนี้เปิบ กินก่อนครับผม รสชาติทุกอย่างเลยครับ มันได้ มีรสชาติเข้ม เข้มหวาน แล้วก็หอม คือประกอบรักยศ สุดยอดเลย
อืม
เดี๋ยว ไม่อยากเบ่งวะ เบ่งเลยเบ่งเลย ใช้มือกับอยู่ในป่า เมนูนี้สามารถเก็บไว้ได้หลายวันครับ หนึ่ง เอาไปนึ่งก็ได้เอาไปย่าง ก็ได้ แต่ต้นมาก็ย่างมันจะหอมวะ เสร็จแล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็น ได้ครับเพราะว่าอีกิน ครั้งต่อไปก็สามารถเอามาย่างเพิ่ม ครับ กินนู่นเลย กินมันกินแบบเจ้าตีเลยนี่ครับ
ไม่ดี
ตั้งเจ้าตีเลย ข้าวกันนะ ครับ ข้าวทั้งนี้
อืม
สุดยอดเลย อยู่ในป่าตำตาเกณฑ์ครับ
น้ำ
ติดน้ำมังไม้ไหม ก็ลองตั้งมาดูครับเมนูนี้ ร้อย
หอม
ครับหอมร้อย เป็นหน่วยที่บันๆได้รสจัดแมงดาหน้า
ครับ
เข็นเนี่ย ลองมึกหนามดิ บรรยากาศ สบายสบายครับท่านผู้ชม ร้อนลังยังแต่ว่า
ไม่กังวล มันก็ลมพุ่งอย่างแรงเลย ไม่ได้เทื่อนะ
นี่ถ้าเคย เดินลำไรลำบากเลยครับผม
ครับ
หลังมือแล้วคิดเดี๋ยวลาตามไปชมไปเลยบ้างเดี๋ยวก็ให้น้องกัน น้องกาย แล้วก็น้องการชิมต่อครับผม
ครับ
ก็ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ติดตามชมเมนูนี้ครับก็เรียกเมนูน้ำชุบพรกหรือว่าน้ำชุบกะลาเป็นเมนูท้องถิ่น เป็นเมนูตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แต่ก็ทำกันสืบ ทอดสืบต่อกัน มากแล้วก็นั่นแหละครับ อย่างยาวนาน ก็ เมนูนี้ก็แถวปัตตาลุงก็มีครับผมแต่ว่ารัตภูมิสมัยก่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดปัตตาลุงครับ ก็เลยวิธีก็เลยจะใกล้เคียงกัน
ครับ
ครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามชม จบคลิปแล้วก็สามารถพาไปปรับใช้ได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็มีอะไรที่มันรายการสยามเมืองยิ้ม น้องกันน้องกาย น้องการโกมิตร ข้อกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม โอ้โหอร่อยนะ ครับ
ไปนะ
ครับ
นี่น้องกัดมานี่
โอเคครับสวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกท่านครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ
อย่ามือก็โกรกจังล้างมือก่อนครับทุกคน
ครับล้างมือก่อนล้างมือก่อน
นี่ล้างมือ
ครับวันนี้เปิบกับเปิบเปิบแต่ไม่จำเปิบ
ล้างมือ
เน้นเปิบวันนี้
กับ
ได้โอเคอย่าใช้น้ำหมัก
เดี๋ยว
นะน้ำกิน
โอเค
ไอ้ยา
ครับ
จองกันเลย
เคี่ยก่อน
ครับ ก็ลองจิ้มกันเลยครับนะนี่ก็เป็นวิธีแบบบานๆครับแต่ไม่จำ
ดู น้องๆนูๆก่อน
ครับ
แป๊ดแป๊ดไม่ไม่แป๊ดดิ ไม่แป๊ดไม่แป๊ด
ครับ ลองจิ้มดูลองจิ้มดู
ไม่โกบอกไม่แป๊ด
ครับไม่เผ็ดครับผม
เลย
ตั้งก่อน อืม อร่อยไหม เปรี้ยวอร่อยอร่อย
คุยเราจะได้คิด
โอ้โรงหวานกันกินบ่อยน้ำจุบเนี่ย
ครับ
มันไม่เคยเบื่อเลย ครับ
แต่วันนี้คือภูมิใจนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ
ครับผม
หอมกะลาครับ
กินบ่อย
อ๋อ
หอมกันแล้ว
ครับหอมกะลาหอมปลอก
น้ำปลอกอ๋อมันมีกลิ่นกระเล่าออกมากัน
ครับมีกลิ่นไอของปลอก ซึ่งหอมเข้าไปถึงลำไส้
เฮียไปเลย
ก็เจว่าน่าจนต่อต้องรออีกนานต่อเลย <laughs> อืม น่ากินดีว่ะ มันเค็มๆนะ
ไม่ได้
ไม่รสหรือไง
หนังการไม่แรงดีบ่อยร้อยไหม
อะไรไหม
อร่อยค่ะ
ไป
รวดไวเลยครับผมไม่ใช่รวดเร็วนะครับ
อ้ำ
ครับ
อ้าว อ้าม โอเคครับ
ครับผม
ได้อ้ำเลย
ร้อยมาก
โอเคสวัสดีครับ
ครับได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
หอมกรอบ
ครับผม
ขึ้นใหญ่
สวัสดีค่ะ
หอมแรง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ร้อยนะ
ร้อยนะ
เลยนะ
โอ้โอ้
ร้อยนะ
เลยนะ
ครับ
อันนี้กับแบงค์ให้บีดี
อันนี้ครับมันปลอกนะครับ
อันนี้ใครวะ
ครับได้ปลอกเลยเนี่ย น้ำจุบปลอกน้ำจุบกะลา
กรอบไปนี่ไปเลย มุบมุบมุบ
ครับ
ระบานระบาน วันนี้ตำรวจครับหนอน
ครับผมอ๋อ
ไม่มียุ่ง ไม่มียุ่งนะนี่ไม่มี
ยุ่งแม่นอยู่เลย
ยุ่ง
<laughs>